สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ้อยเองนะคะ มื้อนี้อ้อยมาเดินออกกำลังกายนะคะกับน้องโอริโอค่ะ และก็เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆไร่องุ่นมาให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ อันนี้โอ้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นพุ่มเป็นพวงเลยเพื่อนๆ ป๊าด ดกแฮงเบิ่ง ดกอีหลี เพื่อนๆเบิ่งดกอีหลี สะออนสะออนอัน องุ่นเพิ่น เห็นบ่จ้ะ นี่ แล้วนี่ดกทุกทุกต้นเลยจ้ะ เบิ่ง ดกมาก ดกมากเลยค่ะ นี่ให้เพื่อนๆเบิ่ง รสชาติบ่แซ่บดอกเพื่อนๆ เอออ้อยก็บ่กล้าเก็บชิมเนาะอ้อยย้านเขาฉีดยาเนาะ คนฝรั่งเศสเขามักปลูกอ่าองุ่นนะคะ เพื่อเอาไว้เฮ็ดไวน์นะคะเพื่อนๆนี่ เห็นบ่ดกมากเลย ดกทุกกิ่งเลยค่ะเบิ่ง มาใส่เบิ่ง ดกมาก เป็นแถวเลยนะเพื่อนๆที่ไร่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่อ้อยถ่ายกว้างๆบ่ได้เนาะแดดมันส่องเนาะ ถ่ายเน้นๆให้เพื่อนๆเบิ่งเลยเนาะ เห็นบ่คะ น่ากินมากเลยนะคะ แต่อ้อยไม่เก็บกินจ้ะ อ้อยแค่พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ตอนนี้เอ่อองุ่นฝรั่งเศสสุกแล้วเนาะ มันก็สุกแล้วนะ แต่เพิ่นก็บ่ บ่เก็บเบิ่งอันนี้ค่ะเพื่อนๆอู้ดกมากเลยค่ะ ดกมากเลย ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ สะออน สะออนองุ่นเพิ่นเนาะ นี่ อู้ จะพวงดกๆเลยปูนยาวไปพู้นเลยนะเพื่อนๆ หลายไร่มากเลยนะคะ หลายไร่มากเลยพู้นน่ะ ยาวไปพู้น จ้ะ กล้องจะสั่นนิดนึงเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าลมมันแรงเนาะ ลมแรงมากค่ะเมื่อตอนนี้ โอ้เบิ่งพวงพู้น เดี๋ยวให้เบิ่งพวงพู้น ป๊าด เพื่อนๆหม้องเดียวเลยเด้นี่จ้ะ หม้องเดียวเลย เบิ่ง ป๊าด ดกคักแต่ละแถวเพื่อนๆ เห็นบ่ ดกบ่ ดกเก็บทุกแถวพู้นแนมไปข้างในเห็นบ่เพื่อนๆ เออแนมไปข้างใน พู้น ที่เพิ่นสิกว้างใหญ่มากเลยนะ เห็นบ่คะ ดกแรงเบิ่งพวงนี่ สุดยอดเลยเนาะเพื่อนๆ เบิ่งเพื่อนๆ เป็นพุ่มเป็นพวงสะออนเด้ นี่ เห็นบ่ อู้ อันพุ่มนี่ พุ่มนี่กระดก ดกทุกพวงเลยค่ะเบิ่ง ดกเก็บทุกพวงเลยนะคะ ไปค่ะ อู้บางพวงนี่เพื่อน ปูด ปอด บางพวงนี่เพื่อน ปูด พูนะยังมีอีกไร่ตรงข้ามก็มีนะคะ บริเวณนี้เป็นไร่องุ่นทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นไร่องุ่นเพิ่นก็ สิจัดให้เป็นไร่องุ่นหมดเลยเนาะค่ะเนาะ พื้นที่อยู่นี่เขาสิจัดอย่างระเบียบเพื่อนๆเบิ่งแถบนั้น แถวนั้น ดกคักดกแน่เบิ่งอ้อยสิพาเบิ่งไป เออ ปาด ดกอีหลีเนาะเพื่อนๆเบิ่งเพื่อนๆปาด นี่นะคะเพื่อนๆเป็นอะไรองุ่นบรรยากาศไร่องุ่นนะคะเนาะ พาเพื่อนๆมาเดินชมนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ อ้อยก็ขอโตนะคะลมแห้งแล้วค่ะขอกลับบ้าน อ้อยก็ขอจบคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ